สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ และวันนี้มาอยู่กับ Poppy Playtime Chapter ที่ 3 Deep Sleep กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ยังอยู่ในช่วงทฤษฎีกันนะครับ เพราะว่าใน Chapter 3 นั้น แม้ว่ามันจะมีการคลายปมเรื่องราวใน Chapter ก่อนๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็ยังมีข้อสงสัยและก็คำถามใหม่ๆ ให้เราได้พูดถึงกันเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับทฤษฎีในวันนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วก็มีหลายๆคนทำการเรียกร้อง อยากให้ผมทำทฤษฎีนี้มากันเยอะมากๆเลย และสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังสงสัยในเรื่องนี้อยู่ ทุกคนมาถูกที่แล้วครับ เพราะว่าในวันนี้ผมจะทำการรวบรวมเนื้อหาทั้งหมดที่มีตั้งแต่ก่อน Chapter 3 อีกนะครับ แล้วก็มาคลายข้อสงสัยว่า Ollie คือใครกันแน่
Hey, hey, can you hear me? You look kinda lost. I don't want you to die, so I'm gonna help you. Check this out. Look at the tube thing on the back wall. Ready? Ba-boom! You can use that battery to open the door.
โดยสำหรับตัว Ollie นั้น เขาจะมาในรูปแบบของเสียงเท่านั้นครับ แต่ว่าเสียงนี้มันเป็นเสียงของเด็กที่อายุไม่ค่อยจะเยอะมาก แต่ถึงอย่างนั้นเขาจะคอยช่วยเหลือตัวเอก ให้ตัวเอกสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆ และนำทางตัวเอกไปทำภารกิจให้สำเร็จ เพื่อช่วยเหลือทั้ง Poppy และก็ช่วยเหลือตุ๊กตาตัวอื่นๆครับ ให้สามารถปลอดภัยได้ในอนาคตข้างหน้านั่นเอง แต่ว่าการปรากฏตัวของ Ollie ในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับ เพราะว่าการปรากฏตัวของเขานั้น มันจะย้อนไปตั้งแต่ตัวเกม Project Playtime ในเฟสที่ 2 ที่มีชื่อว่า Incarnation อย่างไรก็ตามครับ การปรากฏตัวในครั้งนี้มันมาในรูปแบบของโทรศัพท์เท่านั้นนะ คือเสียงของ Ollie ไม่ได้โผล่มา อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเราทำการนำข้อมูลจากเทป VHS เทปที่ 2 ที่อยู่ในตัวเกม Project Playtime มาใช้เนี่ย เราจะได้รู้ว่าไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้มันคือของขวัญครับ แต่ว่าของขวัญชิ้นเดียวที่เราได้มานั้น มันก็ยังกลับใช้ไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าบุคคลที่ส่งของขวัญมาให้กับเราเนี่ยต้องการจะหาสัญญาณที่ปลอดภัย และไม่มีใครจับได้ก่อน และเขาก็ได้พูดตบท้ายว่าเขาจะโทรมาในตอนที่เวลานั้นมาถึง ซึ่งไอ้เจ้าเวลานั้นที่บุคคลปริศนาได้บอกเนี่ย มันก็คือช่วงเวลาที่ตัวเอกได้รับโทรศัพท์เครื่องนี้นั่นเอง หรือก็คือเรื่องราวในปัจจุบันนั่นแหละครับ และเพียงเท่านี้เลยครับคำถามก็โผล่ขึ้นมาเลย เพราะว่าในช่วงเวลาของตัว Project Playtime กับช่วงเวลาปัจจุบันที่ตัวเอกกำลังรับโทรศัพท์นั้น มันห่างกันระดับ 10 ปีเลยก็ว่าได้ ดังนั้นแสดงว่า Ollie เนี่ยต้องรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าหลังจากนั้นมันจะมีเหตุการณ์ The Hour of Joy เกิดขึ้นมา และเขาก็ต้องรู้อีกว่าภายหลัง 10 ปีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นไปแล้ว ตัวเอกจะต้องกลับมาที่นี่ และเขาจะต้องเดินทางมาที่ Playcare ในตัวเกม Chapter 3 ด้วยนะ แล้ว Ollie เขารู้ได้ยังไงกัน มันน่าสงสัยซะเหลือเกินใช่ไหมล่ะครับ มันเหมือนกับว่า Ollie นั้นเขาเหมือนกับจะเป็นคนริเริ่มเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ขึ้นเองเลยใช่ไหมล่ะครับ อันนี้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย ในเทป VHS ของตัว Project Playtime นั้น ก็เหมือนกับว่ามันจะมีการดัดแปลงข้อมูลของเทปอีกด้วย ซึ่งมันก็ดันตรงกันกับความสามารถที่ตัวทดลอง 1006 หรือว่าตัวต้นแบบมีอีกด้วยล่ะครับ แล้วก็อย่างที่เรารู้จักกันดี ตัวทดลอง 1006 มีความสามารถหลาย ๆ อย่างมากมายครับ และอีกหนึ่งในความสามารถที่มันน่าสงสัยซะเหลือเกิน นั่นคือความสามารถในการเลียนเสียง หรือถ้าให้พูดแบบเจาะจงมากกว่านั้น นั่นคือเขามีความสามารถในการคัดลอกเสียงของคนนั้นๆ มาใช้ได้อย่างง่ายดายมากๆ เพียงแค่คนคนนั้นทำการพูดออกมา ตัวต้นแบบก็จะทำการก๊อปคำพูดนั้น แล้วก็เอาไปใช้ในการเรียบเรียงประโยคได้อย่างทันทีเลยครับ ซึ่งจากข้อมูลหลาย ๆ อย่างนี้ หลาย ๆ คนก็อาจจะคิดว่า Ollie นั้นก็อาจจะเป็นตัวทดลอง 1006 ไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ เพราะดูเหมือนว่าเขาจะรู้อนาคตว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นภายหลังจากนั้น เขามีความสามารถในการดัดแปลงเทป VHS ได้ และนอกจากนั้นเขาก็ยังมีความสามารถที่จะ mimic เสียงคนอื่นได้เช่นเดียวกัน คือเอาง่ายๆตอนนี้มันคือตัวต้นแบบที่ทำการลอกเลียนเสียงคนอื่นอยู่ และก็ทำการคุยกับตัวเอกอยู่อะไรทำนองนั้น แต่ถ้าเขาคนนั้นคือตัวทดลอง 1006 หรือว่าตัวต้นแบบจริงๆเนี่ย เขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรกันล่ะ และนี่เลยครับมันคือสิ่งที่ขัดกันมากๆ เพราะว่าจุดประสงค์ของทั้งตัว 1006 และก็ตัว Ollie เองนั้น มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเกินไปครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว 1006 กันก่อนเนาะว่าจุดประสงค์ของเขานั้นน่ะคืออะไรกันแน่ โดยจากข้อมูลและก็ทฤษฎีที่ผมเคยทำไปแล้วก่อนหน้านี้ 1006 หรือว่าตัวต้นแบบนั้น เขาเป็นตัวทดลองที่มีความแค้นในระดับที่มากกว่าตัวอื่นๆครับ เพราะว่าเขาคือคนแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาไง ดังนั้นเขามีความเจ็บปวดจากการทดลองมากกว่าคนอื่นเป็นไหนๆอย่างแน่นอนครับ และเขาก็อยากจะล้างแค้นด้วยการฆ่าพนักงานทุกคน ย้ำนะครับว่าฆ่าพนักงานทุกคน และรวมไปถึงการปิดกั้นทุกอย่าง และทุกทางไม่ให้ความลับ หรือว่าคำตอบของเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้เปิดเผย ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงการทำให้ Poppy ได้หลับไหลอยู่ในตู้กระจก ในระหว่างที่เหตุการณ์ The Hour of Joy ได้เกิดขึ้นด้วยนะครับ แสดงว่าตัวต้นแบบต้องรู้ว่า Poppy นั้น เขาอยู่คนละฝั่งกัน คือเป็นปรปักษ์ต่อกันอะไรทำนองนั้น และอีกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างจะขัดใจผมมากๆ แล้วก็หลายๆคนก็น่าจะสงสัยในแบบเดียวกันนะครับ นั่นคือตั้งแต่ chapter แรกจนมาถึงในตอนนี้ นั่นคือทำไมเหล่าตุ๊กตาที่เจอตัวเอกตั้งแต่แรกพบ ไม่ว่าจะเป็นฮักกี้วักกี้มัมมี่ลองเล็กซ์หรือแม้แต่แคทแนปเองทำไมพวกเขาถึงไม่ฆ่าตัวเอกตั้งแต่ตอนนั้นเลยล่ะทำไมฮักกี้วักกี้ถึงทำการยืนเฉยตั้งแต่แรกก่อน ทำไมมัมมี่ลองเล็กต้องเล่นเกมกับตัวเอกก่อน และทำไมแคทแนปถึงเลือกที่จะโยนตัวเอกลงไปในเครื่องบดขยะ ทั้งที่เขาก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเอกสามารถหนีมาได้ ทำไมไม่ฆ่าไม่กินตั้งแต่แรกเลย ทำไมต้องรอจนถึงจุดที่มันไม่ไหวแล้วจริงๆ หรือไม่ก็ถึงจุดที่ตัวเอกกำลังจะค้นพบความลับอะไรบางอย่าง ตุ๊กตาเหล่านี้ถึงเริ่มจะเอาจริงขึ้นมา และนั่นแหละครับก็คือจุดประสงค์ของตัว 1006 ครับ เพราะว่าเขานั้นไม่อยากจะให้ตัวเอกหรือว่าใครก็ตาม ได้เข้าไปค้นพบความจริงที่อยู่ด้านล่างนั่น เพราะว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันสำคัญมากๆ ซึ่งแม้แต่ 1006 หรือว่าตัวต้นแบบเอง ก็อยากจะเก็บงำความลับนี้ไว้ แต่ว่าตัว Ollie กลับทำตรงกันข้ามเลยครับ เพราะว่าเขาได้ทำการร่วมมือกับ Poppy ซึ่งเป็นตุ๊กตาเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ที่อยากจะแก้แค้น 1006 อยากจะฆ่าตัวทดลอง 1006 ทิ้งไปด้วยซ้ำ และก็รวมไปถึงการตามหาความจริง และช่วยเหลือเหล่าเด็กๆ ที่อยู่ด้านล่างนั้นด้วยล่ะครับ เขานั้นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตัวเอกและ Poppy เนี่ยได้มาเจอกันใน Playcare และก็ทำการช่วยเหลือตัวเอกมาโดยตลอดทำให้เขาสามารถทำภารกิจได้อย่างสำเร็จได้ ประเด็นคือจำได้ไหมครับว่า ในตอนสุดท้ายของ chapter 2 นั้น ในตอนที่ตัวเอกได้รู้ว่า Poppy กำลังทรยศเขาเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำร้าย Poppy เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าตัว Ollie นี่แหละ ที่เป็นคนช่วยเหลือเธอไว้ ดังนั้นจุดประสงค์ของทั้งสองคนนี้มันขัดซึ่งกันและกันครับ ยกเว้นแต่ว่าสิ่งที่ Ollie ทำนั้นมันคือการหลอกเราและรวมไปถึงหลอก Poppy ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีข้อสงสัยอยู่ 2 อย่าง ที่ผมคิดขึ้นมาเกี่ยวกับตัว Ollie ได้ในตอนนี้เนาะนั่นคือเสียงของ Ollie ครับมันเป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากๆเลยว่า บุคคลที่ทำการโทรหาเรานั้น บุคคลที่มีความรอบรู้ขนาดนี้ สามารถช่วยเหลือทั้งเราและก็ช่วยเหลือ Poppy ได้ทำไมเสียงของเขาดูเด็กจังเลย อย่าลืมนะครับว่าในช่วงเวลาตั้งแต่ The Hour of Joy จนมาถึงเรื่องราวในปัจจุบันนี้ มันห่างกันถึง 10 ปีแล้ว ดังนั้นถ้า Ollie ไม่เด็กมากๆ ในตอนที่เรื่องราวมันได้เกิดขึ้นมาแล้ว แสดงว่าเสียงที่เรากำลังได้ยินอยู่นั้น มันเป็นเสียงที่มีใครสักคนหนึ่งทำการก๊อปมาใช้ครับ และประเด็นก็คือ Ollie เนี่ยเขารู้เยอะจนเกินไปด้วยครับทำไม Ollie ถึงได้รู้ว่าใน Playcare นั้นมันมีโซน Gas Production ซึ่งจะมีเพียงแค่พนักงานสำคัญเท่านั้น ที่จะสามารถรู้ถึงเรื่องราวนี้ได้ เพราะแม้แต่ตัวสเตลล่าเกรเบอร์เองที่เป็นบุคคลสำคัญมากๆนะครับ เธอควบคุมทั้ง Playcare แล้วก็ Game Station ในเวลาเดียวกัน เธอนั้นกลับไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเหล่าเด็กๆกำลังถูกทดลองอยู่ คือมันมีอะไรซุกซ่อนอยู่ใต้พรมเยอะมากๆ แล้ว Ollie รู้ได้ยังไงกันล่ะ นั่นแหละครับคือข้อสงสัยอีกหนึ่งอย่าง ข้อสงสัยเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยจำได้ไหมครับผมเคยพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นิดเดียวเอง ที่ผมถามว่าทำไมเหล่าตุ๊กตาถึงไม่เริ่มทำร้ายตัวเอกตั้งแต่พบหน้ากันครั้งแรก จุดที่น่าสนใจมันมีอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นคือ ตอนที่แคทแนปเนี่ยได้ทำการโทรมาหาตัวเอกครับ และพูดว่าแคทแนปอยากให้เราหนีออกไปจากที่นี่ด้วยซ้ำครับ เขาไม่ได้อยากจะฆ่าเราตั้งแต่ต้น ซึ่งมันขัดกับสิ่งที่ 1006 ต้องการตั้งแต่แรกใช่ไหมล่ะ และสุดท้ายแคทแนปเป็นอย่างไรบ้าง ที่ตัวต้นแบบตั้งใจจะฆ่าแคทแนปสาเหตุเป็นเพราะอะไรกันแน่ เป็นเพราะว่าแคทแนปทรยศเขา หรือว่าตัวต้นแบบต้องการจะได้ชิ้นส่วนของแคทแนปกันแน่ล่ะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน และก็อย่างสุดท้ายที่มันทำให้ผมสงสัยเล็กน้อย นั่นคือคำพูดของ Ollie ตรงนี้เลยครับ
Hey, are you alright? No ouchies or lost body parts?
เสียชิ้นส่วนร่างกายไปเหรอ
You're okay.
มันน่าสงสัยจังเลยนะครับ ทำไมตัว Ollie ถึงเลือกจะพูดคำนี้ออกมา เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันเนาะตัวเอกเนี่ยผ่านเรื่องราวมาเยอะมากๆ รถไฟคว่ำก็ไม่เป็นอะไร โดดจากที่สูงก็ยังแบบเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองอะในตอนนี้ผมคิดได้เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น ถ้าอ้างอิงตามทฤษฎีที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ ว่าสุดท้ายแล้วตัวเอกก็เป็นหนึ่งในตัวทดลองเหมือนกัน งั้นแสดงว่าตัว Ollie อยากจะได้ชิ้นส่วนของตัวเอกไปหรือเปล่า เขาเลยถามว่าชิ้นส่วนร่างกายหายไปไหม เราจะได้เอามาเพื่อมาดัดแปลงร่างกายของเขานั่นเองครับ บวกกับการที่ Ollie เนี่ยทำการพูดเพิ่มเติมอีกว่า คุณเห็นรูปปั้นของตัวทดลอง 1006 นั่นไหม ถ้าคุณคิดว่าคุณกลัวรูปปั้นนั้นแล้ว ลองเจอตัวจริงแล้วคุณจะอึ้งเลย ประเด็นก็คือในพื้นที่นั้นมันเป็นพื้นที่ที่ลับมากๆนะครับ มันอยู่ในถ้ำที่ไม่มีทางที่จะมีใครมองเห็นอย่างแน่นอน และทำไม Ollie ถึงรู้เรื่องราวนี้ได้ล่ะ ที่พออยู่ที่โรงเรียนสัญญาณดันหายซะอย่างนั้น ทำไมจู่ๆสัญญาณจะมาโผล่ที่ถ้ำแล้วก็มองเห็นรูปปั้นซะอย่างนั้นเลย มันน่าสงสัยจนเกินไปครับ และเอาจริงปะ ในตอนนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจครับว่าสุดท้ายแล้ว Ollie คือตัวต้นแบบจริง ๆ หรือเปล่า ถึงแม้ว่ามันจะมีความน่าสงสัยมากๆครับ หลักฐานหลายๆอย่างปูทางให้ Ollie นั้น เป็นตัวต้นแบบอย่างไม่มีข้อสงสัยเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ผมยังงงอยู่อย่างเดียวเลยก็คือทำไม Ollie ถึงช่วยตัวเอกตั้งแต่แรกล่ะ ยกเว้นแต่ว่าทฤษฎีของผมเป็นจริง ตัวเอกของเราคือตัวทดลองที่มีความสามารถในการย้อนกระบวนการความคิดตัวเองได้ นั่นก็หมายถึงตัวต้นแบบนั้นจะสามารถย้อนไปในอดีตได้ และสามารถทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เรื่องราวใน Poppy Playtime นั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นมาเลยก็เป็นได้ แต่มันคุ้มค่าถึงขนาดที่ว่าเขาต้องทำการกำจัดตัวทดลองทุกตัวเลยหรือเปล่า แม้แต่แคทแนปที่บูชาเขาด้วยก็ตาม อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า แต่ก็ประมาณนี้ครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันหน่อยนะครับ คิดว่า Ollie คือตัวต้นแบบจริง ๆ หรือเปล่า ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยละกันเนาะ แต่ว่าในตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในทฤษฎีหน้าละกัน แต่สำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม